ผู้ว่าจังหวัดอุบลราชธานีรุดตรวจสอบเขื่อนกั้นตลิ่งแม่น้ำมูลพัง ผู้ว่าเตรียมหารือลดระดับน้ำแก่งสะพือกระตุ้นการท่องเที่ยว แฮนด์บอลชายหาดหญิงทีมชาติไทยซ้อมต่อเนื่องเตรียมสู้ศึกฮานอยเกม ข้าวหอมมะลิพันธุ์ดีจากบ้านสองคอน ติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้ทางข่าวท้องถิ่นอุบลราชธานี
ฉันหนวลเนื้อแก้ว ฉันไม่ใช่คนที่ใช่ของใครทั้งนั้น พวกคุณคิดไปเองทั้งหมด
นี่อะไร ส่องหนังชะมัดเลย
คุณมันขี้เก๊ก แล้วก็น่ารำคาญด้วย อย่าเป็นอะไรไปเลยนะกิเลนอยู่บนโลกใบเดียวกับฉันก่อนนะ
แค่อยากจะถามหน่อยถามหน่อยฉันอยากถามสัก
รับปากกับผมนะว่าคุณจะไม่เอาชีวิตตัวเองไปเสี่ยงเหมือนเมื่อวันก่อน
หรือเปล่า เธอหากเธอคิดอยู่เหมือนกันช่วยบอก
สวัสดีค่ะ พบข่าวท้องถิ่นจังหวัดอุบลราชธานีประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้พบกับดิฉันกิ่งดาวสุวาทิตค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกที่น่าสนใจในวันนี้ค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีลงพื้นที่ตรวจสอบเขื่อนกั้นตลิ่งแม่น้ำมูลพัง แจ้งใช้งบ ยี่สิบสี่ ล้านบาทเตรียมซ่อมแซมก่อนฤดูฝนนี้แน่นอน วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากกรณีชาวบ้านดอนสำราญ ตำบลกุดชุมภู อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี ร้องผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ช่วยหลังเขื่อนกั้นตลิ่งแม่น้ำมูลพังเสียหายมานาน ไร้หน่วยงานดูแล หลังจากแม่น้ำมูลท่วมใหญ่ในพื้นที่เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ส่งผลให้เขื่อนป้องกันตลิ่งแม่น้ำมูลทรุดพังทลายลงเป็นช่วงๆอย่างต่อเนื่อง ระหว่างวัดบ้านหินลาดไปถึงเทศบาลตำบลกุดชุมภู ตำบลกุดชุมภู อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี ระยะทางยาวกว่า สามร้อย เมตร รวมถึงจุดชมวิวแม่น้ำมูลที่เป็นเส้นทางให้ประชาชนใช้เป็นสถานที่ออกกำลังกาย และนักท่องเที่ยวเดินชมทัศนียภาพของแม่น้ำมูล พังเสียหาย โดยไม่มีหน่วยงานที่รับผิดชอบเข้ามาดูแลซ่อมแซม ปัจจุบันรกร้างไม่ได้ใช้ประโยชน์ล่าสุดนายพงษ์รัตน์พิรมรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมด้วยโยธาธิการและผังเมือง จังหวัดอุบลราชธานี รักษาการในอำเภอพิบูลมังสาหาร ผู้บริหารเทศบาลตำบลกุดชุมภู กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้แทนชาวบ้านหมู่ที่ ห้า ที่ หก และหมู่ที่ เก้า ตำบลกุดชุมพู อำเภอพิบูลมังสาหาร ลงพื้นที่ตรวจติดตามพบว่าเขื่อนป้องกันตลิ่งเดิม สร้างโดยกรมโยธาธิการและผังเมืองเมื่อ แปด ปีที่แล้ว ต่อมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เกิดน้ำท่วมไหลหลากจำนวนมาก ทำให้ตลิ่งเกิดความเสียหายที่บริเวณบ้านดอนสำราญหมู่ที่ ห้า หมู่ที่ หก และหมู่ที่ เก้า ตำบลกุดชุมพู อำเภอพิบูลมังสาหาร ได้รับผลกระทบจากการกัดเซาะในช่วงน้ำท่วมเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในการดำเนินการกรมโยธาธิการและผังเมืองได้สำรวจออกแบบเพื่อที่จะซ่อมแซมหลังจากเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมและได้ตั้งงบประมาณเร่งด่วนเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และผูกพันถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวมทั้งสิ้นประมาณ ยี่สิบสี่ ล้านบาทเพื่อจะได้ซ่อมแซมริมตลิ่งจุดต่างๆทั้งสามหมู่บ้านที่ได้รับผลกระทบซึ่งมีทั้งหมด ห้า ช่วงรวมระยะทางประมาณ สามร้อย เมตรโดยเป็นการตั้งงบประมาณเร่งด่วนจัดซื้อจัดจ้างและผู้ได้รับจ้างตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลังจากผู้รับจ้างได้ดำเนินการพบว่าสภาพตลิ่งมีการเปลี่ยนแปลงจากกระแสน้ำทำให้สัญญาเดิมต้องมีการแก้ไข นายพงษ์รัตน์พิรมรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีกล่าวเพิ่มเติมว่าหลังจากนั้นกรมโยธาธิการและผังเมืองได้สำรวจรายละเอียดเพื่อแก้ไขแบบใหม่เมื่อประมาณเดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดอุบลราชธานีได้ประสานไปยังสำนักที่เกี่ยวข้องได้รับการยืนยันว่าขณะนี้แบบได้ดำเนินการแก้ไขเสร็จแล้วโดยอยู่ระหว่างเตรียมการส่งให้จังหวัดเพื่อที่จะนำไปแก้ไขสัญญาต่อไปคาดว่าจะซ่อมแซมเสร็จสิ้นก่อนฤดูฝนปีนี้แน่นอน
ครับตามที่ได้เห็นนะครับเป็นสภาพที่เขื่อนป้องกันตลิ่งเดิมของกรมโยธาธิการและผังเมือง ซึ่งสร้างเมื่อประมาณ แปด ปีที่แล้วเนี่ยนะครับ เอ่อ เมื่อตอนปี หกสอง เนี่ยเกิดน้ำท่วมใหญ่นะครับที่น้ำไหลหลากจำนวนมากนะครับ ก็ทำให้เกิดความเสียหายในบริเวณที่ตลิ่งที่บริเวณที่ตำบลกุดชมพูนี่แหละครับ ทั้งหมู่ห้า หมู่หก หมู่เก้าเนี่ยก็ถือว่าเป็นตำบลเป็นหมู่บ้านที่ได้รับผลกระทบจากการกัดเซาะในช่วงน้ำท่วมใหญ่เมื่อปี หกสอง นะครับ ในการดำเนินการนั้นเนี่ยกรมโยธาธิการและผังเมืองเนี่ยในปีรุ่งขึ้นนะครับในปี หกสาม เนี่ย ก็ได้มีการมาสำรวจออกแบบเพื่อที่จะซ่อมแซมแล้วนะครับ ทันทีเลยหลังจากที่เกิดเหตุการณ์น้ำท่วมนะครับ แล้วก็นำไปตั้งงบประมาณเร่งด่วนนะครับ ก็ได้มีการตั้งงบประมาณปี หกสาม เอาไว้ แล้วผูกพันมา หกสี่ นะครับ รวมทั้งสิ้นเนี่ย ยี่สิบสี่ ล้านบาทเศษนะครับ เพื่อที่จะซ่อมในจุดต่างๆ ทั้งสามหมู่บ้านที่อยู่ริมแม่น้ำที่ได้รับผลกระทบดังกล่าวนะครับ ซึ่งก็มีทั้งหมด ห้า ช่วงอยู่ด้วยกัน รวมระยะทางแล้วประมาณ สามร้อย กว่าเมตรนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นการตั้งงบประมาณโดยเร่งด่วน แล้วก็จัดซื้อจัดจ้าง แล้วก็ได้ตัวผู้รับจ้างแล้วตั้งแต่ปี หกสาม นะครับ ตอนปลายปลายปี หลังจากนั้นเนี่ย หลังจากที่ผู้รับจ้างมาเริ่มดำเนินการนะครับ ก็ปรากฏว่า รูปแบบที่ได้ออกแบบไว้เนี่ยเนื่องจาก ภูมิประเทศมันมีการเปลี่ยนแปลงเนื่องจากกระแสน้ำนะครับทำให้รูปแบบที่ทำสัญญาอยู่เดิมเนี่ยต้องแก้ไขครับเพราะว่ารูปแบบเดิมจะสร้างตามแบบเดิมไม่ได้แล้วเพราะว่าตลิ่งจะเปลี่ยนแปลงไปนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยกรมโยธาก็มาสำรวจรายละเอียดเพื่อนำกลับไปแก้ไขแบบ ตั้งแต่ประมาณเดือนมีนาเมษาของปีหกสี่นะครับเป็นต้นมา จนถึงวันนี้เนี่ยครับ ผมได้สอบถามให้ทางท่านโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดได้สอบถามประสานงานไปยัง สำนักที่เกี่ยวข้องในการแก้ไขแบบนะครับซึ่งได้รับการยืนยันว่าขณะนี้เนี่ยแบบ ได้ดำเนินการแก้ไขเสร็จแล้วนะครับอยู่ระหว่างที่จะเตรียมการที่จะส่งคืนมาที่จังหวัดเพื่อที่ให้ทำการแก้ไขสัญญาต่อไปนะครับอันนี้ก็เป็นขั้นตอนที่พยายามเร่งอยู่นะครับในขณะนี้ดังนั้นเนี่ยความเสียหายทั้งหมดทั้งห้าช่วงสามร้อยกว่าเมตรเนี่ย ขณะนี้ก็ถือว่ามีงบประมาณในการแก้ไขแล้วมีสัญญาที่มีได้ผู้รับจ้างในการที่จะลงไม้ลงมือแล้วเพียงแต่ว่าต้องปรับแบบเพื่อให้มันสอดคล้องกับพื้นที่สภาพพื้นที่จริงเท่านั้นเองครับที่จะลงมือซึ่งคาดว่า จากนี้ไปน่าจะสักอีกสักประมาณสักหนึ่งเดือนนี่แหละครับก็น่าจะเริ่มลงมือทำการซ่อมแซมได้ทั้งหมดครับ ก็ ต้องประชาสัมพันธ์ต้องขออภัยที่ผ่านมาด้วยอาจจะมีการประชาสัมพันธ์กันอาจจะไม่ทั่วถึงกันนะครับ แต่จากนี้ไปผมก็ขอให้ทางท่านนายกเทศมนตรี กุดชมพูเนี่ยแหละครับกับทางโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดได้แจ้งทางชาวบ้านที่อยู่บริเวณทั้งสามหมู่บ้านนะครับที่เกี่ยวข้อง ได้รับทราบถึงขั้นตอนดังกล่าวนะครับ จะเห็นได้ว่าตาม timing ที่ผมไล่เรียงมาเนี่ยกรมโยธาธิการและผังเมืองเนี่ยได้มีการดำเนินการอย่างรวดเร็วนะครับถือว่า ได้ตั้งงบประมาณแล้วก็ได้ผู้รับจ้างได้ค่อนข้างรวดเร็วนะครับเพียงแต่ว่ามาติดขัดในขั้นตอนที่ว่าสภาพมันเปลี่ยนแล้วก็ทำให้ต้องออกแบบใหม่ นะครับแล้วก็กลับไปแก้ไขแบบที่กรมนะครับจึงทำให้การดำเนินการของผู้รับจ้างเนี่ยก็ยังไม่ได้ดำเนินการอะไรเขาเขาเข้ามาเนี่ยมาเตรียมการพื้นที่มาเตรียมขุดอะไรเตรียมปรับพื้นที่ได้เล็กน้อยเท่านั้นก็ต้องหยุดไปนะครับเพราะว่าต้องแก้แบบใหม่ทั้งหมดเลยนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงก็ได้ขอให้ทางเทศบาลกับทางท่านโยธาเนี่ยได้อธิบายให้กับพี่น้องที่อยู่ทั้ง แนวที่ได้รับผลกระทบได้รับทราบในเรื่องดังกล่าวแล้วครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเตรียมหารือลดระดับน้ำที่บริเวณแก่งสะพือให้ลดลงจนมองเห็นแก่งหินที่สวยงาม นักท่องเที่ยวสามารถมาท่องเที่ยวได้ในช่วงหน้าร้อน นายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีลงพื้นที่สำรวจปริมาณน้ำที่บริเวณแก่งสะพือ แหล่งท่องเที่ยวในอำเภอพิบูลมังสาหาร โดยมีดอกเตอร์สิริมาเมวดี ศิระธนิตรา นายกเทศมนตรีเมืองพิบูลมังสาหาร และนางนภาประดับศรี ประธานชมรมแม่ค้าแก่งสะพือร่วมต้อนรับ และกล่าวรายงานถึงสถานการณ์การท่องเที่ยว ซึ่งในช่วงนี้ลูกค้าที่เดินทางมาท่องเที่ยวลดน้อยลง เนื่องจากระดับน้ำในแม่น้ำมูลยังไม่ลดลง โดยในช่วงหน้าร้อนน้ำจะลดลงมองเห็นแก่งหินอันสวยงาม นักท่องเที่ยวสามารถลงไปเล่นน้ำได้ และตั้งแต่ที่มีการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นักท่องเที่ยวบรรยากาศเงียบเหงา ส่งผลให้พ่อค้าแม่ค้าได้รับผลกระทบขายของฝากและของที่ระลึกได้น้อยลง ซึ่งที่แก่งสะพือจะขึ้นชื่อในเรื่องของฝากที่ต้องซื้อกลับไปคือกล้วยฉาบทอด เผือกทอด หนังกบตากแห้งเป็นต้น นายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีกล่าวว่า การลดระดับน้ำในแม่น้ำมูลลดลงเพื่อให้แก่งสะพือสามารถใช้ในเชิงท่องเที่ยวได้ ปกติทุกปีจะมีการพิจารณาการลดระดับน้ำที่จะไม่กระทบกับการผลิตน้ำประปา เป็นสิ่งที่คณะกรรมการอยู่ในระหว่างการรวบรวมข้อมูล และให้ทางการประปาทำแผนลดระดับน้ำลงให้เที่ยวได้โดยที่ไม่กระทบเรื่องการผลิตน้ำอุปโภคบริโภคน้ำประปา โดยคณะกรรมการบริหารเขื่อนปากมูลจะต้องมีการพิจารณาทุกด้านอย่างรอบคอบ เห็นใจในทุกอาชีพ ทั้งอาชีพที่แก่งสะพือ เรื่องของการท่องเที่ยว และเรื่องของการใช้น้ำด้วย อยู่ระหว่างการพิจารณาข้อมูล และจะกำหนดได้ว่าจะมีการบริหารจัดการน้ำอย่างไรนอกจากนี้มาตรการในการท่องเที่ยวในจุดสำคัญสำคัญของจังหวัดมาตรการ โควิด Free Setting ของสถานที่นั้นต้องมีความเข้มแข็งทั้งเรื่องของผู้ประกอบการ ต้องฉีดวัคซีน ต้องมีหน้ากากอนามัย ต้องมีเจลล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ ต้องเคร่งครัดในขณะที่จังหวัดจะต้องมีการคัดกรองด้วย เชื่อว่าบรรยากาศของการท่องเที่ยวหรือบรรยากาศของการซื้อขายจะเดินต่อไปได้ สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลที่จะทำเศรษฐกิจควบคู่ไปกับการควบคุมโรคอย่างมีวิถีใหม่ เป็นสิ่งที่จังหวัดร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำลังเร่งรัดในการดำเนินการในส่วนนี้
ถ้ากรณีในช่วงเดือนมีนาหรือเมษาเนี่ย จะเป็นช่วงที่น้ำจะลดระดับลง แล้วก็ถ้าการที่จะให้ท่องเที่ยวที่แก่งสะพือเนี่ยสามารถเห็นหินโผล่ขึ้นมาได้เป็นเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดเนี่ย สามารถดำเนินการได้ไปควบคู่กันเนี่ยโดยที่ไม่กระทบ ในเรื่องของการผลิตน้ำอุปโภคบริโภคน้ำประปาเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่จังหวัดจะจะพิจารณาโดยคณะกรรมการการบริหารเขื่อนปากมูล ที่จะต้องมีการพิจารณาทุกด้านอย่างรอบคอบนะครับเราก็เห็นใจในทุกๆอาชีพนะครับทั้งเรื่องของอาชีพที่แก่งสะพือนี้ด้วยเรื่องของการท่องเที่ยวเรื่องของแม่ค้าแม่ขาย แล้วก็เรื่องของการใช้น้ำด้วยนะครับก็อยู่ระหว่างการพิจารณาที่ ข้อมูลที่ใกล้ๆกว่านี้สักนิดหนึ่งนะครับจึงจะ กำหนดได้ว่าจะ มีการบริหารจัดการน้ำอย่างไรครับก็ เป็นมาตรการที่ เรียนว่าทางจังหวัดก็ได้ แจ้ง ขอความร่วมมือไปในทุกส่วนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาคส่วนการท่องเที่ยวเนี่ยถ้าจะให้คนมาท่องเที่ยวในจุดสำคัญสำคัญของจังหวัดเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยมาตรการ COVID free setting ของสถานที่นั้นเนี่ยก็ต้องมีความเข้มแข็งนะครับทั้งเรื่องของ ผู้ประกอบการเองต้องฉีดวัคซีนต้องมี หน้ากากอนามัยต้องมีที่ล้างเจลล้างมือแอลกอฮอล์ต่างๆเนี่ยก็ต้องเคร่งครัด อันนี้ก็เป็นสิ่งที่จังหวัดได้ แจ้งมาตรการปูพรมไปแล้วนะครับในทุกๆส่วนนะครับเพื่อที่จะให้มีการดำเนินการให้เป็นไปตามมาตรการนะครับและถ้าทำอย่างนี้ได้เนี่ยผมเชื่อว่าบรรยากาศของการท่องเที่ยวหรือบรรยากาศของ การซื้อขายของเศรษฐกิจฐานรากอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะเดินได้นะครับซึ่งสอดคล้องกับนโยบายรัฐบาลครับที่เราจะทำเศรษฐกิจควบคู่ไปกับการควบคุมโรคแล้วก็อยู่ได้กับโรคโควิด สิบเก้า อย่าง มีวิถีใหม่ในการที่จะ อยู่กับโรคโควิด สิบเก้า ได้นะครับโดยปลอดภัยนะครับคือสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่ จังหวัดร่วมกับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็กำลัง เร่งรัดในการดำเนินการส่วนนี้อยู่ครับ
ทีมแฮนด์บอลชายหาดหญิงทีมชาติไทยซ้อมต่อเนื่อง เตรียมสู้ศึกซีเกมที่เวียดนามกลางปีนี้ค่ะ เก็บตกภาพบรรยากาศนักกีฬาแฮนด์บอลชายหาดหญิงทีมชาติไทยสู้ศึกกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบเอ็ด ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ประเทศเวียดนาม ภายใต้การฝึกซ้อมของโค้ชแวน อาจารย์แวน วรรณพันธ์ โค้ชเลิน อาจารย์เจริญอนันต์เอื้อ ผู้ฝึกสอน ว่าที่พันตรีวุฒินันท์มณี จ่าเอกวิทยาคงรถ ผู้ช่วยผู้ฝึกสอน วางแผนดูแลการฝึกซ้อมก่อนทำการคัดตัว เพื่อหานักกีฬาที่ดีที่สุดจาก ยี่สิบเอ็ด คน เหลือ สิบ คนสุดท้าย ไปร่วมแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบเอ็ด ที่เวียดนาม ในเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้ โดยมี สี่สิบ ชนิดกีฬา และกีฬาแฮนด์บอลมีชิง สี่ เหรียญทอง โดยแบ่งเป็นแฮนด์บอลชาย แฮนด์บอลหญิง แฮนด์บอลบีชชาย และแฮนด์บอลบีชหญิง โดยชุดสู้ศึกซีเกม สองพันยี่สิบเอ็ด หรือฮานอยเกม มีหัวหน้าผู้ฝึกสอนคืออาจารย์แวนวรรณพันธ์ ครูชำนาญการโรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานี ผู้เคยพาทีมแฮนด์บอลชายหาดหญิงไปแข่งขันในหลายรายการ ทั้งในประเทศระดับเอเชีย และระดับโลก ได้แก่อันดับหนึ่งกีฬาชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ณ จังหวัดอุบลราชธานี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จังหวัดเชียงใหม่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กีฬานักเรียนนักศึกษาที่จังหวัดอุดรธานี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อันดับที่ สิบสี่ รายการชิงแชมป์โลกครั้งที่ เก้า ที่ประเทศรัสเซีย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ อันดับหนึ่ง รายการชิงแชมป์เอเชียครั้งที่ สี่ ที่หาดพัทยาประเทศไทย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ อันดับ หก รายการเยาวชนหญิงชิงแชมป์โลกครั้งที่ หนึ่ง ที่ประเทศมอริเชียสเป็นต้น
มีสามสิบประมาณประตู
กลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวสองคอนเพราะปลูกพันธุ์ข้าวหอมมะลิอินทรีย์คุณภาพดี ผลผลิตกว่า สิบแปด ตันต่อปี ส่งศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวอุบล และขายต่อให้กับเกษตรกรในราคาถูก อาจารย์เรืองประทินเขียวสดประธานกลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวสองคอนกล่าวว่ากลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวสองคอนเริ่มต้นจากการทำนาข้าวอินทรีย์แล้วพัฒนามาปลูกเป็นเมล็ดพันธุ์โดยทางกลุ่มได้ร่วมลงนาม เอ็ม โอ ยู กับศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวอุบลราชธานีและทำเมล็ดพันธุ์ข้าวส่งไปที่ศูนย์เริ่มตั้งแต่ทำนาแปลงใหญ่เรียกว่าศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวสำรองคือทางศูนย์จะลงมาตรวจแปลงและมาซื้อเมล็ดพันธุ์ข้าวไปจนขยับมาเป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวหลักเซ็นสัญญาปีต่อปีเป็นเวลาทั้งสิ้นสามปีเมล็ดพันธุ์ที่ปลูกคือข้าวขาวดอกมะลิหนึ่งร้อยห้าจะต้องใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวที่ทางศูนย์พันธุ์ข้าวจัดส่งให้และใช้เมล็ดพันธุ์อื่นไม่ได้เพราะจะเกิดการกลายพันธุ์ผลผลิตจะลดลงเนื่องด้วยทางศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวอยากให้เป็นสื่อกลางผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพให้กับเกษตรกรได้เอาไปปลูกทั้งนี้ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวชุมชนแบ่งเป็นสองส่วนคือ
ได้ ตัด เก็บฟาง ชั้นที่สอง
ส่งศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวอุบลราชธานีและจำหน่ายให้กับเกษตรกรที่สนใจ
ก็จะเป็น เมล็ด เมล็ดข้าวที่เป็นเมล็ดเต็ม ชั้นชั้นปล่อยตัวลมพัดลงมา
เนื่องจากที่ผ่านมาชาวบ้านซื้อเมล็ดพันธุ์ข้าวในราคาที่แพง
ใช่ครับใช่ก็เอาลงสีลงสีที่เขาไม่ใช้แล้วนั่นแหละ
ทางศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวชุมชน จะเป็นเหมือนธนาคารพันธุ์ข้าวที่ผ่านการตรวจตามมาตรฐานของศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวอุบลราชธานี
ทำเองหมดเลยสามหมื่นกว่า ก็เอาไว้บริการสมาชิกครับสงสารแล้วก็แตกกอดีมากครับตรงนี้ตรงนี้แหละที่ผมได้แค่นี้ครับได้สองกระสอบยูเรียขึ้น
ที่ชาวบ้านสามารถมาซื้อกับทางกลุ่มได้เลย ในราคาที่ไม่แพงลดต้นทุนได้
ประมาณแปดสิบโลนี้นิดเดียวเนี่ย
ในส่วนของหลักเกณฑ์การส่งเมล็ดพันธุ์เริ่มตั้งแต่การเตรียมการเพาะปลูกจะต้องไถกลบทำลายข้าวต้นเดิมทิ้งให้หมด
ตกตารางเมตร ครับ คือทำนาไม่จำเป็นต้องทำเยอะแล้วครับต่อไปนี้ก็ ตอนนี้กำลังเอาพันธุ์ข้าวพันธุ์ใหม่มาที่เป็นบ้านเราเรียก
แม้จะเป็นข้าวพันธุ์เดิมเพราะข้าวที่หลงเหลืออาจจะกลายพันธุ์ช่วงที่ปักดำจะต้องมีการตัดต้นคือตัดต้นที่สีไม่ตรงตามลักษณะของพันธุ์ต้นที่สูงเกินไป
แล้วก็ไม่ต้องเอาไปไว้ที่บ้านแล้ว เอาไว้ที่บ้านก็ยากเวลาเจ้าที่เขา ก็ผมแล้วก็มัดถุงมือหน้ามันจะไม่เจ็บ ใช่ครับ เพราะต่อที่เสร็จก็รถพวก
และตัดอีกทีตอนที่ข้าวเริ่มออกรวง
รถกับเครื่องคัดแยกมันจะอยู่อีกโซนนี้
ซึ่งจะเห็นได้ชัดเจนว่าเป็นข้าวเหนียวข้าวปน
อันนี้ตัวใหญ่เขาเรียกว่า
ข้าวนกข้าวหางหรือแม้แต่ดอกหญ้าที่คล้ายข้าว
เครื่องอุ้ม มันมันจะปั่นจากถังออกมาครับ ปั่น
ก่อนเก็บเกี่ยวก็จะมีการตรวจสอบอีกรอบกระบวนการเก็บเกี่ยวตามหลักแล้วดีที่สุดคือเกี่ยวมือ
คืออย่าง เครื่องโบราณทำง่ายจะตาย มีคนจะอบรมสมาชิก สั่งมาสามร้อย
แต่สู้ต้นทุนไม่ไหวค่าแรงวันละสามร้อยบาท
มันฐานสูงมากเลย ต้องสี่สูง
เลยหันมาใช้เครื่องเกี่ยวข้าวที่เป็นเครื่องของญี่ปุ่น
ผมกำลังทำ
เอามาดัดแปลงใช้ปรับให้มันเหมาะสมกับสภาพพื้นที่นา
ทำตะแกรงแยก แบบ เป็น ถ้าเป็นน้ำลงมา
การเก็บเมล็ดพันธุ์ข้าวจะผ่านเครื่องคัดแยกเมล็ดพันธุ์
จมแล้วมันมันมันไม่คุ้มครับคือคือพวก
ที่จะให้เป็นเมล็ดพันธุ์ที่สมบูรณ์ได้ตามมาตรฐานที่ทางศูนย์ข้าวกำหนด
ไม่คุ้มกันหมด เอามาทำเดี๋ยวกำลังจะ
อาจารย์เรืองประทินกล่าวเพิ่มเติมว่า
ทำตะแกรงแยกข้าว ของญี่ปุ่นมันมันตะแกรงมันหัก
ปีนี้ผลผลิตข้าวถือว่าดีมากทั้งกลุ่มได้ส่งเมล็ดพันธุ์ข้าวให้ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าว
ของเราต้องต้องทำ
สิบแปด ตัน เป็นกลุ่มเล็กๆ มีสมาชิกเพียงเจ็ดคนสามารถส่งได้สิบแปดตัน
ถ้าอยากรู้ว่าเป็นหอมมะลิแท้ๆนะครับก็คือ
ก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่ประสบผลสำเร็จพอสมควร ลูกค้าต่างจังหวัดมีความสนใจเป็นอย่างมาก
จมูกเลยนะครับ
เนื่องจากเมล็ดพันธุ์ข้าวของทางกลุ่มมีความหอม
อันดับแรกคือมันมันจะกินกินกินมันจะขึ้นจมูกเลย
ในข้าวหอมมะลิจะมีสารชนิดหนึ่งที่ให้ความหอมเมื่อปลูกในพื้นที่แห้งข้าวจะขับสารที่มีกลิ่นหอมออกมา
ตัวนี้อันนี้เป็นโลโก้ที่ทำมาจากศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับ ข้าวมะลิ ข้าวขาวดอกมะลิ ร้อย
ถ้ามีน้ำท่วมขังนาข้าวจะปลูกไม่หอม
กระสอบนี้ใช่ไหมครับมันน้ำหนักประมาณเจ็ดจุด สาม
ประกอบกับพื้นที่ปลูกข้าวจังหวัดอุบลราชธานี เป็นพื้นที่ลาดชันและลาดเอียง มีการระบายน้ำก่อนที่จะถึงหน้าเก็บเกี่ยว ทำให้ที่นาแห้งแล้ว ข้าวก็จะขับกลิ่นหอมออกมาติดอยู่ในเมล็ดหอมมาก นอกจากจะส่งให้กับศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าว และขายให้กับพี่น้องชาวเกษตรกรหรือผู้ที่สนใจแล้ว ยังมีจำหน่ายผ่านช่องทางออนไลน์ หากเกษตรกรที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามหรือสั่งซื้อเมล็ดพันธุ์ได้ที่อาจารย์เรืองประทินเขียวสด หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สอง สอง ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า หรือเข้าไปที่ เฟซบุ๊ก เรืองประทินเขียวสด ซึ่งจะมีกิจกรรมให้ดูตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ หรือสอบถาม inbox เข้าไปได้เลย
เขาก็ทางศูนย์พันธุ์ข้าวก็จะจะให้กลุ่มบ้านเราเนี่ยเป็นศูนย์ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวชุมชน เนื่องจากที่ผ่านมาเนี่ย ชาวบ้านชาวบ้านเนี่ยซื้อเมล็ดพันธุ์ข้าวในราคาที่ แพงเพราะว่า ไปซื้อจากร้านค้าบ้าง ไปซื้อจากจุดขายต่างๆบ้างเขาก็จะบวกกำไรมาเรื่อยๆเป็นทอดๆทีนี้ถ้ามีศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวชุมชนเนี่ย โดยผ่านการตรวจมาตรฐานของของศูนย์พันธุ์ข้าวอุบลเนี่ย พี่น้องบ้านเราก็จะมีเหมือนธนาคารพันธุ์ข้าวนะครับคือ สามารถมาซื้อกับกับกลุ่มได้เลยในราคาที่ไม่แพง ในราคาที่เราขายให้ให้สมาชิกไม่ไม่แพงครับ จริงๆแล้วการทำเมล็ดข้าวเนี่ยมันจะมีต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ ต้นน้ำก็คือตัวเมล็ดพันธุ์ ตัวเมล็ดพันธุ์นี้คือเราจะต้องใช้เมล็ดพันธุ์ที่ได้จาก ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวที่เขาจัดส่งให้เรา นะครับ จะใช้อย่างอื่นไม่ได้นะครับเพราะว่า ไอ้เมล็ดพันธุ์เนี่ย มันจะเขาเรียกว่าอะไรมันจะกลายพันธุ์ไปเรื่อยๆยิ่งถ้าเราเก็บของเราเองไปนานๆเนี่ยผลผลิตจะลดลงลดลงไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นทางศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวก็คือ อยากจะให้เราเนี่ยเป็นสื่อกลางที่จะผลิตเมล็ดข้าวข้าวคุณภาพให้กับเกษตรกรได้เอาไปปลูกกัน ก็รับเข้ามาอันนี้คือต้นน้ำ พอได้มาแล้ว ก็จะต้องมา ในช่วงของกลางน้ำก็คือการเตรียมการ ที่จะเพาะปลูก การเตรียมการเพาะปลูกนะครับ นา ถึงแม้เราจะลงข้าวที่เป็นข้าวพันธุ์เดิม เราต้องไถกบทำลายข้าวต้นเดิมทิ้งให้หมดนะครับ เพราะว่าเราไม่มั่นใจว่าอยู่ในนั้นมันได้กลายพันธุ์ไป มากน้อยเท่าไหร่ พอทำเสร็จปุ๊บ ช่วงที่เราปักดำ ก็จะจะต้องมีการตัดปนอันนี้คือช่วงกลางน้ำนะครับ ตัดคำว่าตัดปนนี่ก็คือต้นไหนที่สี ไม่ตรงตามลักษณะของพันธุ์ ตัดทิ้งเลยครับไม่ได้ไม่ได้เสียดาย อันที่สอง ต้นที่สูงเกิน สูงแบบโอ้โหต่างเลยชะลูดเลยสีเดียวกันก็ตัดทิ้ง ก็แสดงว่ามันอาจจะมีเม็ดที่มัน มันมันมันกลายพันธุ์ไป นะครับ ทีนี้รอบที่สองก็จะตัดอีกที ตัดอีกทีก็ตอน ตอนที่ มัน เริ่ม ออกรวง ออกรวงนี่จะเห็นชัดว่ารวงข้าวชนิดนี้เป็นเป็นข้าวอะไรข้าวเหนียว ข้าวปนข้าวนกข้าวหางข้าวอะไรพวกนี้หรือแม้แต่ดอกหญ้าที่คล้ายข้าว อันนี้เราก็ตัด แล้วก็ ของผมนี้ตัดถึงรอบที่สามนะครับก่อนเก็บเก็บเกี่ยวก็ตรวจอีกรอบหนึ่ง ตรวจอีกรอบหนึ่งว่ามันยังมีผลไหมเม็ดสีแตกต่างไหม ตัดเสร็จปุ๊บทีนี้จะเข้าสู่ กระบวนการเก็บเกี่ยว เก็บเกี่ยวนี่ตามหลักแล้วดีที่สุดคือเกี่ยวมือแต่เราสู้ต้นทุนไม่ไหวหรอกครับ ค่าแรงวันละสามร้อย ทีนี้ของผมก็เลยหันมาใช้พวกเครื่องเกี่ยวข้าวที่เป็น ของเครื่องเกี่ยวญี่ปุ่น เอามาดัดแปลงใช้ ก็ปรับให้มันเหมาะสมกับสภาพนาบ้านเรา ปัญหาอุปสรรคของทำนาบ้านผมนะครับมันจะเป็นที่ ไม่ไม่ถึงขั้นที่เขาเหมือนเวียดนามนะแต่เป็นที่ลาดถือว่าลาดชันเลยนะ ไม่ใช่ลาดเอียงถ้าลาดเอียงมันจะนิดหน่อยไอ้นี่มันลาดลาดชัน แล้วก็พื้นที่ต่างระดับมากเหมือนเหมือนนาขั้นบันไดภาคเหนือนะ และที่สำคัญอย่างแปลงนาผมเนี่ย ถ้าไม่ยกหินออกไม่ได้เป็นนานะครับเห็นไหมมีหินก้อนอะไรอยู่นะ อ่าก็ก็ปัญหาอุปสรรคพวกนี้แต่แต่ก็ไม่ได้เกินความสามารถครับภายใต้คำว่าปัญหาอุปสรรค มันจะมีสิ่งดีๆซ่อนอยู่เสมอ อ่าหลายคนไม่ไม่ทราบนะครับว่าข้าวหอมมะลิ ทำไมไปปลูกภาคกลางแล้วไม่หอม ปลูกภาคอีสานอุบลแล้วทำไมมันหอม คือข้าวพวกนี้นะครับถ้า มันไม่แห้งน้ำมันจะไม่ขับสารที่มีกลิ่นหอมออกมา ถ้าน้ำขังอย่างปทุมธานีอย่างอยุธยานครสวรรค์เนี่ยต่อให้คุณไปปลูกก็ไม่หอมครับพันธุ์นี่แหละไม่หอม แต่บังเอิญอุบลพื้นที่มัน มันมันลาดชันแล้วก็ลาดเอียง ทีนี้การระบายน้ำมัน ก่อนที่จะถึงหน้าเก็บเกี่ยวเนี่ย เขาจะต้องระบายน้ำออกตอนที่รวงข้าวมันเริ่มโน้มนะครับพอระบายน้ำออกปุ๊บ ไม่รู้มันจะกลัวอะไรก็ตามแหละมันจะขับ กลิ่นหอมออกมา ขับสารกลิ่นหอมออกไปอยู่ในเมล็ด แล้วทำให้ข้าวหอมมะลินี่หอมหอมมาก จนหลายท่านมามาที่ผมคัดแยกผมให้ชิมเลยแกะชิมเลยว่าถ้าเม็ดไหนไม่หอมบอกผม เดี๋ยวจะให้จะให้ลองชิมดูอยู่
นี่คือเคล็ดลับของข้าวหอมมะลิอุบลเลยไหม
ครับ ใช่ครับใช่
เรื่องของน้ำเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ เพราะของเรามันมัน ครึ่งค่อน มันไม่ใช่ที่ราบสูงนะครับที่ราบสูงจะอยู่แอ่งโคราช ลงมาแถวอ่า อะไรนะแถวทุ่งกุลา แถวเนี้ยแต่ของเรามันจะเป็น มันจะเป็นพื้นที่ลาดเอียงครับพื้นที่ลาดเอียงเพราะฉะนั้นการบริหารจัดการน้ำถ้าทำเป็นอย่างง่าย ที่นี่จะใช้หลักการบริหารจัดการน้ำนะครับคือ ถึงแม้มันจะลาดเอียงอย่างนี้แต่เราเราก็ น้ำทุกเม็ดเราจะมีที่เก็บพัก เพราะน้ำมันหมายถึงเรื่องของพวกปุ๋ยอินทรีย์ที่เราใส่เข้าไปด้วยมันจะไปรวมอยู่ตรงนั้นเสร็จแล้วเราก็สูบกลับสูบกลับขึ้นมา เพิ่งเริ่มทำผมเริ่มทำไปแปลงหนึ่งละที่ที่สูบกลับด้วยพลังงานแสงอาทิตย์
ติดตามกันต่อกับราคาผลผลิตทางการเกษตร ราคาทองคำรวมถึงราคาน้ำมันค่ะ ราคาทองทองคำแท่งรับซื้อ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท ขายออก สองหมื่นแปดพันหกร้อย บาท ทองรูปพรรณรับซื้อ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบห้า บาท สามสิบหก สตางค์ ขายออก สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย บาท ขอบคุณ ดับเบิลยู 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 ดอท โกลเทรดเดอร์ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช
ราคาน้ำมัน ดีเซล ราคา ยี่สิบเก้าบาทเก้าสิบสี่สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ สามสิบสองบาทยี่สิบสี่สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่ง ราคา สามสิบสามบาทยี่สิบแปดสตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์เก้าห้า ราคา สามสิบสามบาทห้าสิบห้าสตางค์ต่อลิตร
ไปติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ พยากรณ์อากาศตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาวันนี้ถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ จังหวัดอุบลราชธานีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดประมาณ สามสิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบ องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดื่ออำเภอเมืองดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบหกนาทีวันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียม ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา หกนาฬิกายี่สิบแปดนาที ช่องวัน สามสิบเอ็ด ส่งละครฟอร์มยักษ์สุดตระการตาแห่งปีค่ะ กับละครโรแมนติกแฟนตาซีจากนิยายเรื่องเยี่ยมที่หลายคนรอคอย สิเนหาสารี ตำนานลี้ลับที่ถูกซ่อนเอาไว้บนผืนผ้าสาลีมานานกว่าร้อยปี มาร่วมเผชิญความลึกลับและไขความลับที่ถูกซ่อนไว้ นำทีมโดยใบเฟิร์นพิมพ์ชนก ชอนจินดาโชติ แมมคัทริยา ริชชี่อรเนตร ก้องวิทยา ที่จะมาชวนทุกคนร่วมไขปริศนานี้ไปพร้อมๆกันค่ะ ติดตามกันได้นะคะในวันพุธพฤหัสบดีเวลา สองทุ่มยี่สิบนาทีทางช่องวัน สามสิบเอ็ด เริ่มตอนแรก สอง กุมภาพันธ์นี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถรับชมข่าวท้องถิ่นย้อนหลังได้นะคะ ที่เพจอุบล VR Cable ที วี และเพจข่าวอุบลราชธานีโสภณเคเบิลทีวีค่ะ รวมไปถึงช่อง สี่สิบห้า สี่ แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือว่าจานสีส้ม สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ตามรับชม สวัสดีค่ะ
เรามุ่งมั่นนำไฟฟ้าไปพัฒนาประเทศ ให้เศรษฐกิจไทยมีระบบไฟฟ้าเพื่อขับเคลื่อนธุรกิจอย่างมั่นคง ยามมีภัยเราพร้อมจะสู้อยู่เคียงข้าง เพื่อให้ผ่านพ้นวิกฤตไปด้วยกัน การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคภูมิใจที่ได้อยู่เคียงข้างคนไทย หกสิบเอ็ด ปีการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสว่างทั่วทิศสร้างคุณภาพชีวิตทั่วไทย